ช่วงพบหมอพญาไท โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เป็นโรคหัวใจที่พบบ่อยที่สุดในผู้ใหญ่ และเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้โดยเฉียบพลันเลยล่ะค่ะ ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการใช้ชีวิตประจำวันที่ผิดสุขลักษณะ เช่นขาดการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงค่ะ
ในการตรวจหลอดเลือดหัวใจสมัยใหม่นะครับเราก็มีเทคโนโลยีโดยปัจจุบันที่ทำได้ดีก็คือการทำคอมพิวเตอร์หัวใจ หกสิบสี่ สไลด์นะครับทำให้เราเห็นการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจได้โดยละเอียดลิ้นหัวใจก็เห็นได้ชัดเจนดีนะครับเท่ากับการสวนหัวใจทีเดียวสำหรับผู้ที่ไม่สามารถทำคอมพิวเตอร์ หกสิบสี่ สไลด์ได้เนี่ยข้อจำกัดบางอย่างเราก็มีเครื่องมือที่เราเรียกว่า Cardiac เอ็ม อาร์ ไอ คือการใช้เครื่องเอ็กซเรย์แม่เหล็กในการตรวจหลอดเลือดหัวใจนะครับเทคโนโลยีปัจจุบันนี้สามารถตอบสนองการตรวจหลอดเลือดหัวใจของเราได้โดยที่ต้องไม่มีการภาวะเจ็บปวดแล้วก็ทำให้เราสามารถตรวจได้โดยแม่นยำมากกว่าในอดีตมากนะครับ
สนับสนุนโดย เครือโรงพยาบาลพญาไท